บัดนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรมรมฐานแล้วในขณะที่ท่านทั้งหลายรับฟังคำอธิบายในการเจริญพระกรมรมฐานก <c oughs> ็ขอให้ตั้งอยู่ในอิิยาบทที่ท่านสบาย ถ้ากูว่านั่งท่าไหนไม่สบายก็เปลี่ยนท่าได้จะนั่งเก้าอี้นั่งห้อยเท้าก็ได้เมื่อนั่งไม่แบบนั้นไม่สบายจะเหยียดเท้าก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นบุญความเคารพในธรรมอันนี้ไม่ห้ามพุธิยาบททั้งสี่พิยาบทนี้ เป็นเอธิยบทที่สามารถจะบรรลุอรหันต์ได้ทั้งหมดเรื่องทางกายอย่าเคร่งเครียดเกินไปปล่อยให้กายสบายใจมันจะได้สบายแในก่อนที่จะฟังปฏิบัาของท่านผู้เท่าคือพระอรหันต์ในปัจจุบันก็วรวบรวมกําลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในอิธิบาทสี คือฉันทะพอใจในธรรมวิริยะมีความภาคเพียรต่อสู้ต่ออุปสรรคจิตจะจิตตะสนใจในธรรมะจดจอ่อไม่ละไม่ละ,ละทิ้งมีมังสายใช้ปัญญาไข้ควรไปตามท่านนักปฏิบัติเพื่อหวังความดีของตนจงอย่าสนใจในขันห้า เวลาที่ปฏิบัติไปอาการของปีติห้าประการอธิบายให้ฟังแล้ว <c oughs> เมื่อปีติได้อยังมันปรากฏขึ้นมันจะมีกายอาการของทางกายบางอย่างปรากฏขึ้นแล้วก็ถือว่าช่างมันว่าร่างกายนี้มันพังปเสริฐได้เวลานี้ยิ่งเป็นของดี อย่างเลวที่สุดในขณะที่อารมณ์ของเราจัดเองจับอยู่ในกุศลถ้าตายไปในเวลานี้อย่างเลวเราก็เป็นเทวดาอย่างกลางเราก็ไปพรมอย่างดีที่สุดเราปณนิพพานถ้าท่านหลายยังมัวสนใจอยู่กับขันห้าของท่าน อาการอย่างนั้นปรากฏอาการอย่างนี้ปรากฏมีความหวั่นไหวอย่างนี้ทําไปสกิโกชาติมันก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ายังมีความสนใจกับขันห้าทางที่ดีแล้วก็รักษาอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิทําจิตให้เป็นสุขด้วยการกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาฟังตั้งใจฟังด้วยเคารพฟังแล้วก็คิดตามและจิตคิดอยู่เสมอว่าโลกเป็นทุกข์ใครคนโลกในปัจจุบันเห็นว่ามันมีความสุขและความทุกข์มองไปแล้วทุกด้านเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งหมดประเทศไทยเวลานี้มีข้าศึกทั้งภายในและภายนอก นี่โลกมันสุขแล้วมันทุกข์เคารพกันต่างประเทศทุกประเทศเต็มไปด้วยความแรงแข็งเต็มไปด้วยความยุ่งยากมันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์เราอยากได้ไหมไโลกประเภทนี้นะสถานทีน่นี้แบบนี้เราอยากอยู่ต่อไปไหมถ้าเวลาตายแล้วเราอยากจะกลับมาเกิดไหมไโลกที่เป็นทุกข์โลกที่หาความจริงอะไรไม่ได้ มันแปลนิจังหาแต่ความที่มีแต่ความไม่เที่ยง <c oughs> มันเป็นทุกขังถ้าเราจิตเข้าไปจับไปยึดอยู่มันก็เป็นทุกข์มันเปลนหน้าตาในที่สุดมันก็สลายตัวรักมันไหมถ้ารักมันเราก็เลิกอย่าปฏิบัติมันเลยพระกรรมฐานทำให้มันเหนื่อยเปล่าๆถ้าเราไม่รักโลกเราไม่รักร่างกายพอแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าปล่อยมันไปชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่เกิดมาด้วยอำนาจของความโง่เราจะไม่ตายด้วยอำนาจของความโง่ต่อไปเราจะเป็นคนฉลาดคือไม่ติดอยู่ในความรักไม่ติดอยู่ในความโลภไม่ติดอยู่ในความโกรธไม่ติดอยู่ในความหลง ถ้าเราไม่ติดในการสี่อย่างนี้เราก็าไปนิพพานพอใจแล้วหรือยัง <c oughs> เรื่องของท่านแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ทรงอารมณ์เท่านี้ไม่กี่วันก็ถึงนิพพานหากว่าท่านรักจริงและที่ไปกันไม่ได้ก็เพราะท่านไม่รักจริงคนสอนมีหน้าที่เพ็นแค่แนะนำ ไม่สามารถจะแบกใครไปสวรรค์จะแบกใครไปพรมจะแบกใครไปนิพพานได้และก็ไม่มีอำนาจที่จะจับใครให้ยัดลงไปในนรกได้ท่านจะไปทางไหนเป็นเรื่องของท่านผู้จะไปเองไม่ใช่ผู้นำผู้แนะนำนะคนที่พูดนินแนะนำแนะนำตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วถ้าจะมาย้อนถามว่าก็คนที่พูดนี่ตายแล้วจะไปนิพพานหรือยังก็ตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะไปนิพพานหรือนรกก็ค่อยดูกันเวลาตายกันแล้วกันถ้าคนพูดตายเมื่อไหร่ท่านก็ตามไปดูว่าคนพูดไปไหนแล้วมันก็จะรู้เรื่องกันเองพระพุทธเจ้าเน้นกล่าวว่าสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็ไม่ควรจะตามคิดถึง สึ่งใดที่ล่วงไปแล้วก็ไม่ควรจะน้อมย้อนถอยหลังกลับไปคิดเอาจิตของเราคิดในปัจจุบันว่าเวลานี้ทําใจของเราให้มันดีเท่านั้นละพอคือทําจิตของเราไม่ติดอยู่ในความรักทําจิตของเราไม่ติดอยู่ในความโลภทําจิตของเราไม่ติดอยู่ในความโกรธทําจิตของเราไม่ติดอยู่ในความหลงวิชาความรู้ข็งเรามีพอแล้ว ที่สอนไว้เหลือแหลกเกินกับความต้องการที่เขาปฏิบัติกันถ้ายังช่วยเหลือตัวของท่านไม่ได้ก็เชิญตามสบายนารกว่างพอต่อแต่นี้ไปข้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายรับฟังปฏิบัติทาของท่านผู้เท่าไม่อยากจะดูนักว่าปฏิบัติของท่านผู้เท่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่ยังไม่เครียด ตอนที่แล้วแล้วมานี่ยังไม่เครียดตอนต่อไปดีมากถ้าเป็นละครก็ต้องคิดว่าพระเอกเต็มปฏิความทุกอยาก่างพระเอกต้องอยู่ในขอบเขตจำกัดท้องเรื่องของท่านมัดทุกอย่างได้ด้ากำลังใจ แนั่นว่าท่านเองท่านปฏิบัติได้ถ้าเราปฏิบัติได้เราจะมีความรู้เราปฏิบัติปฏิบัติบ้างไม่ได้จะมีความรู้สึกยังไงตัวอย่างเช่นนี้ในปัจจุบันเราทราบกันได้ยากนี่เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ได้สมุดบันทึกของท่านมาวันนี้ก็จะนาท่านเล่าเรื่องของท่านพเท่า ื่อหลังจากท่านทรงสมาบัดคล่องสมาบัตแปลกคล่องตัวแล้วทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกซึ่งเป็นฌานโลกีคล่องตัวอภิญญาอันดับนี้เป็นอันดับเดียวกับที่ท่านปฏิวัติเพราะเอิญเดินอากาศได้ทำอะไรได้ทุกอย่างตามที่ต้องการเพียงแค่ชั่วจิตคิดนิดเดียว แต่ว่าอย่าลืมว่าภิญญาประเภทนี้เขาไม่ได้มีไว้ฆ่าคนถ้าหากว่าไม่เนื่องด้ยศีลที่อย่างเดียวถ้าว่าปล่อยให้ฆ่าคนได้ก็ฆ่ากันไแบบได,ได้แบบสบายสบาย <c oughs> อยากให้ตายด้วยกําลังอะไรก็ทําได้อยูๆนึก,กว่าเอาเท้าเตโจก็สินให้ไฟไหม้มันให้ตายเส้หมดก็ทําได้ อย,อยู่ก็คิดว่าเจ้านี่จองไปง่อยก็เป็นได้ให้เป็นใบเก็เป็นได้ให้เป็นบ้าก็เป็นได้ให้ตาบอดข้างเดียวตาบอดสองข้าหงหูุดหงวกข้าวเดียวหูหนวกสองข้างก็ทําทได้ทุกอย่างแต่ว่าที่เขาไม่ทํากันเพราะอะไรเพราะว่านั่นไม่เป็นกฎของกรรมชั่วเขาศึกษากันมาเพื่อความดี ฉะนั้นอภิญญาประเภทนี้จริงจะใช้แต่ในผลของความดีเท่านั้นถ้าเป็นอำนาจกฎของกรรมเขาก็ไม่ใช้อภิญญาหนีดูตัวอย่างพระมหาโมคัลานะขณะที่กรรมเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่มานะัาเตินร้อยชาติมาแล้วแล้วท่านก็นลงอเวจีมหานรกใช้นี้กรรมมาจนหมดกรรมใหญ่เศษกรรมเล็ก เคยก,กรรมเด็กๆยังมาเล่นง,งานท่านสมัยที่เป็นพระหรหันท่านเหาะหนีไปสองครัง้งครั้งดีศารโจรมาล้อมใหม่ท่านเขา้าท่านทราบชัดว่านี่เป็นกวฎข้งกรรมที่ทำลายบิดาบรรดาท่านยังปล่อยให้โจรทุแต่ก็ไม่ยอมตายโจนไปแล้วประสานร่างกายกระสานกระดูกดีแล้วก็เวลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิพาน นี่จะเห็นว่าไอพิญญาสมาบัตินี้นั้นเขาสร้างไว้สําหรับความดีไม่ได้สร้างไว้สําหรับความชั่วบางท่านก็จะมานั่งคิดว่าโอ๋หนอมีอภิญญาสมาบัติทําอะไรก็ได้สบาย,บายแต่เปล่าเขาต้องทําเฉพาะส่วนที่เป็นกุศลเท่านั้นเมื่อท่านคลลองทุกอย่าง ิปัสนาญาณหลวงพ่อไปก็สอนตามงสมงควรเพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์เรื่องที่ท่านจะสอนให้บุคคลบรรลุมรรคผลต่างๆมันเป็นของยากเพราะท่านยังไม่ใช่พระอาหารหันต์จึงได้แนะนําท่านโพ้เท่าว่าอาจารย์ผู้นั้นดีผู้นั้นดีประมาณสิบท่านเดวยกันด้วยกันยนงไปหาอาจารย์นั้นๆท่านบอกแต่เพียงว่าอาจารย์องค์นั้นๆทั้งหมด ที่สั่งให้ไปหานั่นท่านมีจริยาคล้ายพระอระหรันต์ฟังดูมันญ,ญาิของพระที่ทรงความดีความจริงท่านรู้ว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอระหันต์แต่ว่าในฐานะที่ท่านไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าพระพวกนั้นมีจริยาคล้ายพระอระหรันต์ เหมือนกับที่อาจารมาบอกว่าพระทั้งหลายท่านเป็นสุปฏิปันโนแต่ความจริงคําว่าสุปฏิปันโนไม่ได้หมายความว่าเป็นอรหันต์เสมอไปเพียงได้เพียงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีลบริสุทธิ์ก็เป็นสุปฏิปันโนมีฌานสมาบัติก็เป็นสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระโสดาสีทาคานาคารหันเราก็เรียกกันว่าสุปฏิปันโน ฉะนั้นคําว่าสุปฏิปันโนที่อาตมาบอกไว้าอาตมาไม่ยืนยันว่าท่านเป็นอันดับไหนอยากจะรู้ก็รู้กันเองมีคนเอาไปลือบอกว่าพระบางท่านบอกว่าค่อยบ่เป็นอรหันต์บอก่าเป็นอรหันต์ก็ไม่เคยบอกใครที่ไหนว่าใครเป็นอรหันต์แต่พระพวกนั้นเวลาพบหน้ากันก็คุยกันดีแต่มีข่าวแปลกออกมา ข่าวอย่างนี้อาจจะเป็นข่าวของนางจินตาม,มาในวีการกระเดรถีก็ได้ช่างเขาเขาว่าอะไรก็ช่างเขาให้เขาเก็บเอาไว้ใช้ของเขาเองก็แล้วกันเราจะสนใจท่านนั้นหลายก็เหมือนกันถ้ามีใครเขา่าอะไรอาตมาแล้วก็อย่าไปกรธโดอย่าไปเสียเขาอย่าไปรับเอามาให้ไว้เป็นหน้าที่ของเขาแต่คนเดียวเราก็มาคุยกันถึงปฏิปทา,าของท่านบุเฒ่า ในเมื่อหลวงพ่อปานท่านแนะนําแบบนั้นท่านเวลสมัยนั้นต้องใช้ทุด,ดงเป็นปกติยานวยยานพานะมันไม่ค่อยจะมีเวลาที่ท่านเตรียมตัวจะไปเตรียมกรดเตรียมบาดเตรียมจีวรเตรียมย่ามเตรียมรองเท้าหนังควายเตรียมกระติกน้ำเครื่องอุปรกรณ์สำหรับใช้ตามทาง มียารักษาโรคติดไฟนิดหน่อยเงินทองไม่มีตอนนี้ท่านหลายฟังแล้วก็ฟังอุปสรรคไว้ด้วยอุปสรรคใหญ่ที่เกิดก็คือพระที่เป็นเผ่าพันธ์ของเทวทัตที่มีอยู่ที่วัดบานมโคในสมัยนั้นก็มีไม่น้อยแล้วก็ชาวบ้านที่เป็นเผ่าพันธ์ของเทวทัต ในเขตของวัดบานมโคก็มีไม่น้อยมีเยอะทั้งที่หลวงพ่อปานเป็นพันพระดีนั่นแหละแต่คนภายในใกล้ๆเขาไม่เคยมองเห็นความดีของท่านข้ามักจะ,ระบรรนาม้างดินทาบ้างไปตามตามกันแต่ความดีชาวบ้านอื่นจึงนำเอาไปกินหมดชาวบ้านพวกนั้นก็เก็บเอาไว้แต่คุณกรรมที่สร้างความเป็นสัตว์นรกมีไว้มาก นี่ไม่ได้แกล้งว่าเขานะมเป็นความจริงเวลานี้พวกที่อยู่ทันสมัยนั้นที่บรราามุ้องก็ปานบรรนามพระปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบงอกแงกงอกแงกงอกแงกไม่สมประกอบไม่ทรงตัวดีไปตามๆกันเป็นอันว่าเวลาที่ท่านเตรียมการที่จะออกทุดงไปหาพระผู้ทรงความดี บรรดาพระที่เป็นเดรัถีและเป็นอรัตฉีและบุคคลผู้เป็นเผ่าพาันเทวทัตเขาก็พากันมาพูดต่อนหน้าเยอะเย้ยบอ,อดูสิพวกเราดูนะพระอรหันต์ท่านจะกําลังจะนิพพานแล้วท่านเตรียมเครื่องจะปนิพานกันบางคนบอกอรหันต์บ่าวบ่าบาบ,าบาแบบนี้คนสติไม่ดีทำไมยังเรียก,กว่าพระอรหันต์ในเขาว่ากัตนต่หน้า มีการปฏิบัติที่วัดนั้นไม่ใช่ว่ามีคนดีทุกคนแต่ความจริงคนที่ดีจริงๆแ้ะไม่ใช่คนตำบลน,นั้นมีคนตำบลน,นั้นมีองค์เดียวคือพระอาจารย์ชัดเอาจริงเอาจังเป็นฝ่ายสนับสนุนทุกอย่างแต่คนที่ได้ดีมาจากที่อื่นเขาก็บรรนามด้วยการทั้งปวงพอท่านนุ่งสบงทรงจีวรก่อนเบลคลองย่าม แม่โกรดขึ้นบ่ายอีกอันหนึ่งก็สะพายกระติกน้ำเขาบอกเอาพวกเราดูไอ้บ้าหอบฟางที่เริ่มเดินทางจะไปบ้าที่ไหนอีกก็ไม่รู้พากันหัวเราะเยาะเย้ย,ยท่านก็นเฉยทำไมจึงเฉยเพราะว่าท่านรู้ว่าคนพวกนี้มันบ้ามันเป็นปัจจัยของสัตว์นรกท่านจะไปโกรธสัตว์นรกไปเรื่องอะไร ทำไมจึงรู้จะลืมว่าท่านได้สมาบัตแปดท่านทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกยังขาดจุเปียงแค่อาสะวะขยายานวาระน้ำจิตของบุคคลพวกนั้นท่านทราบดีและกฎของกรรมที่จะมีกับพวกนี้ท่านทราบดีในพวกในเมื่อพวกนี้เขาไปแบกไฟออกมาแล้วท่านจะไปรับเอาไฟมานั้นทะาไมรับ เพราะอะไรเพราะว่าโทสะขีไฟคือโทสะมันเผาผลาญให้ร้อนท่านก็ยิ้มเขาถามว่ายัางไงพระราหันยาปนิพานหรือท่านก็ยิ้มถามว่ายัางไงไอ้บ้าจะไปไหนกันแนท่ท่านก็ยิ้มออท่านยิ้มพ่อไดท่านยิ้มเพาะเจ้าคนนี้ลงเวจีแนะ่ท่านรู้จะไปต่อ,อกอนกษัตริย์ในเวจีมันไม่มีประโยชน์อะไร ท่านใช้เวลาเดินทางไปหายกันกี่องค์อย่าพูดกันให้ชัดเลยเพราะเราต้องการแนวปฏิบัติของท่านท่านใช้เวลาเดินบุกป่าผ่านดวงแดดร้อนฝนตกท่านไม่ท้อถอยจุดแรกที่ไปก็คือวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีไปหายหลวงพ่อเนียม พอไปถึงแล้วพ่อเนี่มก็ทักทายปราศัยด้วยการด่าพ่อล่อแม่ว่าเอาไอ้โคตรพอ่อโคตรแม่มึงมนจะมาทําไมท่านบอกจะไปขอเรียนขอเรียนกับกูยังไงกูมันคนบ้าชาวบ,บ้านแม่กูบ้ามึงมาเรียนกับกูมึงก็จะบ้าไปด้วยไปออกไปเดี๋ยวนี้มึงจะเข้ามายุ่งกับกูไปก็ด่าของท่านพลน ดีไม่ดีถ้าพูดไรท่านก็ไม่คุยด,ด้วยท่านไปพูดกับหมาบ้างพูดกับแมวบ้างรู้สึกว่าหมากับแมวเป็นที่รักของท่านอย่างยิ่งท่านทนด่าแบบนี้มาสามวันพอถึงวันที่สี่ท่านถามว่าเอามึงยังไม่ไปหรือท่านผู้เท่าก็กราบเสื่อกาบเรียนท่านบอกว่าผมไม่ไปครับ ในเมื่อผมมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้สิ่งที่ผมพอใจผมจะไม่ยอมไปเธอถามว่ามึงไม่โกรธกูหรือเธอกล่าบเรี่ยนว่าผมตั้งใจจะเมาดีทําไมผมจะมารับความชั่วไอ้การโกรธนี่มันของชั่วท่านถามว่ากูดา่ามึงมึงไม่เจ็บใจหรือเธอเลยตอบว่าไอ้คาด่าเป็นวาจาชั่วทาไมรับ คำพ่อเนียมพอราะถานนี่มึงแกล้งด่าก,กูเือเนี่ยมึงย้อนกูหรือแต่นกบอกก็ไม่ได้ย้อนเพราะว่าหลวงพ่อปานสอนไว้อย่างนั้นหลวงพ่อปานสอนไว้ว่าใครเขย่าอะไรก็เป็นเรื่องของเขามันเรื่องของท่านพู้นั้นใครจะดีจะชั่วอย่าสนใจสนใจอยู่อย่างเดียวตัวคือใจของตัวเอง เมื่อดูใจของตัวใจของตัวดีเรือยชั่วถ้าเขาด่ามารับคาําด่ามันก็ชั่วเขาด่ามาเรากดบุคคลที่เขาด่าเราก็ชั่วคนด่าเขาจะดีเขาจะชั่วไม่มีความสําคัญสําคัญอยู่อย่างเดียวรักษากําลังใจของตนให้ดีเท่านั้นเพื่อทรงขันติและเมตตาหลวงพ่อเนียมยิ้มบอกเออใช่ได้ ไอ้ท่านปานลูกศิษย์ข้านี่มันดีจริงๆนะตัวมันดีมันก็ยังไม่พอมันยังลูกสอนให้ลูกศิษย์ของมันดีอีกด้วยเอาตกรกถ้าแกไม่กลัวเชื้อบ้านเขาจะคิดว่าบ้าอย่างข่าแล้วก็ข่าจะสอนให้ท่านพูดเท่าตามมันทิ่คนท่านบอกว่าท่านก็กราบด้วยความเคารพ ว่ากับผมพร้อมแล้วที่จะรับความบ้าจากหลวงพ่อครับเขาบ้าประเภทที่เรียกว่าบ้าดีเนี่ยครับที่มาในที่นี้ต้องการเห็นให้ชาวบ,บ้านเขาเห็นว่าบ้าแต่ว่าใจาสะอาดหลวงพ่อนเนียมยิ้มอย่างที่ชาวบ,บ้านไม่เคยเห็นยิ้มสดชื่นแจ่มใสแล้ก็บอกว่าเออเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ตอนกลางคืนเวลาประมาณทักสามทุ่มไอเวลาพวกค่านะข้ามันทําวัดสวดมนต์ข้าเป็นคนสวดมนต์นานเองจะเข้าไปเวลานั้นมันก็ไม่เหมาะเวลาสามทุ่มคันเลิกแล้วการลงสบงทรงจีวร้าสังฆคติเข้าไปให้เรียบร้อยนะไปเรียนเพื่อกรรมาถานกันเออไอคนกรุงเก่านี่มันเผ่าพันุเดียวกันนะ ไอ้ท่านปายก็เหมือนกันมาแบบนี้ข้าก็ด่าแบบนี้มันก็ดื้อม,มันก็ด้านคนที่สุดมันก็เอาปจนได้ <c oughs> นี่เวลาที่ด้สิทธิ์มันจะมาที่น้ากลัวมันจะสอนมาแล้วนะท่านบู้เท่าก็กราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อสอนมาแล้วขอรับสอนมาบอกว่าถ้าคาด่าของหลวงพ่อนี่ถือว่าเป็นพรอนันเระเสริฐ ตอนนี้เองพอเนียมโหระใหญ่ชอบใจเสียงดังลั่นบอกเออไอท่านปานนี่มันขยันสอนลูกศิษย์ของมันมันฉลาดมันฉลาดไอนี่ฉลาดคนเดียวไม่พอมันยังสอนลูกศิษย์มันฉลาดอีกด้วยเอา้าไอคนมาอย่างนี้มันจะเอายังไงกับกูก็เอาวะอีตอนนี้กูให้หมดถ้ามึงเอาได้กูให้หมดกูเก็บไม่เหลือแต่มึงจย่าลืมนะ มึงเรียนกับกูนี่มึงไม่ได้อนา,าตะผลนะ่ะมึงได้แต่แบบแผนไปเท่านั้นได้ความที่จะสำเร็จอนา,าตะผลในเองต้องไปฟัดต,ตัวของเองเองที่วัดแล้วที่ไหนก็ตามเพราะว่าเองนี่มันจะต้องสู้กับตัวของตัวเองการรับฟังถือว่าเป็นแบบแผนเท่านั้นได้ความจริงวิชาความรู้ทุกอย่างนี่ท่านปานมันให้หมดแล้วนี่ว่า สมาบัตแปดเองก็คล่องอภิญญาห้าเองก็คล่องได้วความจริงท่านปานมันไม่น่าจะส่งมาเลยวะท่านโบเท่าก็กราบเรียนบอกว่าหลวงพ่อปานท่านบอกว่าท่านปราถนาพุทธภ,ภูมิท่านไม่สามารถจะสอนความเป็นพระอธิยะได้ได้แต่เพียงการแนะนําเท่านั้นบุคคลที่จะสอนคนเป็นพระเดียเจ้าได้อย่างจริงจัง ก็ต้องบุคคลผู้นั้นเป็นพระอริยะแต่ความจริงคนที่ไม่เป็นพระอริยะเจ้าก็สามารถจะสอนบุคคลอื่นให้เป็นพระอริยะเจ้าได้แต่ว่าถือตำราเป็นสำคัญถ้าแนะนำาหถทางไปท่านผู้นั้นรับตำรารับคำสอนและปฏิบัติเข้าถึงเองได้แต่ถ้าว่ามันไม่ชัด หลวพ่อปานบอกมาว่าถ้าบุคคลใดพระองค์ใดท่านเป็นพระอรหันต์ท่านรู้ดีว่าจุดไหนมันเป็นจุดอ่อนของใจที่เราจะเพ่งแก้ไขได้ตรงๆถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วก็รับคําสอนจากท่านบรรลุได้ไง่ายหลวพ่อเนมก็เร้ะชอบใจบอกเออไอ้ท่านปานนี่มันแปลกว่า มันสอนลูกศิษย์ของมันให้รู้จักมายอค่าเอา้าไอ้กูก็เป็นคนบ้าย้อนนี่หว่าในเมื่อมันยอกูกูก็บ่ายยอเอา้ากูจะสอนมันเองจะเรียนสักกี่วันวะก็เลยบอกว่าตามกําลังใจที่น้องพ่อจะเห็นสมควรบอกเอา้าตกลงถ้าข้าเห็นว่าสมควรตอนไหนข้าจะให้กลับถ้าข้ายังไม่เห็นว่าสมควรข้ายังไม่ให้กลับและแกต้องไม่กลับนะ จากร้อยปีเป็นยังไงท่านผู้เท่าก็กลาบเี็นว่าจะสักกี่ร้อยปีก็ยอมรับถ้าหลวงพ่อ,อยังสอนอยู่ท่านชอบใจบอกเออมันต้องอย่างนี้สิว่าไอ้คนเมืองกรุงเก่านี่มันไม่สิ่งคนดีนี่อาจารย์เขามันดีมันไม่พอไอ้อาจารยันยังรู้จักสอนให้รู้สึกเขามันดีต่อสู้อย่างนี้มันเป็นพระอรหันได้แต่ว่าเองอย่าลืมนะ ว่าขณะที่ข้าสอนไปกี่ร้อยปีก็าตามเองไม่ได้เป็นพระอหนานเองจะต้องเป็นพระรหัานต่อเมื่อไปฝึกตนเองและก็ตอนนั้นนั่นแหละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงเปล่งฉับพันในร,งรังสีมีลักษณะเหมือนกับพระองค์ท่านมาปรากฏเฉพาะหน้าของเอง แล้วท่านก็จะส,สอนให้เองประพฤติปฏิบัติแล้วตอนนั้นท่านจะจำกัดเวลาการปฏิบัติให้เองถ้าท่านเองทําได้เป็นเองเป็นอรหันต์ในชาตินี้ถ้าเองทาไม่ได้เองก็จะเป็นอรหันต์ไม่ได้แต่ความหวังในการเป็นอรหันต์อย่างเร็วที่สุดชาตินาได้แน่ถ้าเองขี่เกียรติาเองขยันเองได้ชาตินี้แน่อารบ,บันดาท่านพุทธบริษัทและประโยคน์าวจรทลาย เองกันไปเองกันมาก็เลยไม่ต้องจบเวลามันหมดเส้นแล้วเอาไว้ฟังกันต่อไปในวันหน้าในตอนต่อน,นี้ไปก็ขอบนรดาท่านพุทธบริษัททหลายทรงกำลังใจให้ตรงตามที่บอกมาแล้วเบื้องต้นแล้นก็ทรงจริยาวัดคือจอิริยาบทของท่านตามอธัธยาศัยจึงกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นมันเป็นการสมควร เมื่อเห็นว่าสมคนเวลาไหนก็เลิกเวลานั้นเวลาปฏิบัตินั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอธัธยาศัยของท่านสวัสดี